คีย์ลัดคีย์ลัด ถ้าย่อเล็กลงเราก็กด shift shift อมอัตโนมัติภาพประกอบเราจะต้องมีความรู้ในเรื่ององค์ประกอบสี Vector รู้สึกว่าโอ๊ยมันดูไม่ค่อยสวยอะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม เอ ไอ Adobe Illustrator ปรับภาพ ภาพนี้ก็เลือกฟอนต์ชรึบ Copy โดยใช้ Command C คีย์ลัด คีย์ลัด ก็เลือกฟอนต์ให้มันดู น่ารัก อันนี้คือจะเป็นเทคนิคการทำงานแบบ รวดเร็ว อ่ะ เราคลิกขวาที่ฟอนต์นะคะ แล้วก็ create outline หลังจากนั้น ดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็มาปรับไซส์ ขยาย ปรับ layout ของฟอนต์คำว่าโควิด สิบเก้า เราเปลี่ยนสีแดง
ตรงอื่นเนี่ยให้เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน เลขห้าให้เป็นสีเขียว
อันนี้เราได้หัวข้อ ต่อไปตรงนี้มันห่างกันใช่ไหมคะ เออ เราปรับที่ paragraph ลบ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  จนกว่าที่เราจะได้ระยะช่องไฟที่เราพอใจ ถ้าย่อเล็กลงเราก็กด Command ลบ ถ้าเราจะขยาย Command บวก แต่ถ้าเป็นคอม พี ซี เนี่ย เราจะใช้เป็น Control เนาะ อันนี้มันเป็นของ Apple เราก็ใช้คำว่า Command นะคะ สร้างวงกลม ห้า วง ดูดสี อ่ะ ขยายมา ดูดสี อ่ะ Copy มาให้ได้ ห้า วง กดวางก็คือ Command V นะคะ Copy ก็คือ Command C นอกจากเราเราต้องทำคอมเป็นแล้วอะเราต้องจัดองค์ประกอบของภาพ เราจะต้องมีความรู้ในเรื่ององค์ประกอบศิลป์ในรายวิชาของทัศนศิลป์ด้วย สมมติว่าเราจะกดแถบไม้บรรทัดอะเนาะ เรากด Command R ได้เลยเป็นคีย์ลัดนะคะ ใส่สีนิดนึง
เอาเป็นสีแดง อันนี้สีเขียว
มันจะได้เด่นๆ เพราะมันเป็นสีคู่ตรงข้าม ต่อไปเราไปหาภาพประกอบ ภาพประกอบไม่ใช่ปลากรอบนะ เราก็พิมพ์ล้างมือ keyword ของมันคือ Vector คือภาพ Vector เห็นไหม ก็ขึ้นมาแล้ว อ่ะ กดคลิกขวา copy image Control เอ่อ Command V เหมือนเดิม เราปรับภาพนี่ไปที่ลูกศรตรงนี้ ไปที่ stroke color ก็ได้ ปรับไซส์ทำให้ภาพเป็น Vector แล้วเราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าขออนุญาต Copy ภาพจากในอินเทอร์เน็ตมาใช้เป็นการสาธิต ให้นักเรียนดู ไม่ได้เอาไปแบบว่าไปในเชิงของพาณิชย์เอาไปขายต่อนะคะ เราใส่ลูกศรไปที่เส้นตรง เอาความหนาเส้นสักสิบเลย อ่ะทีนี้เราไปใส่หัวลูกศร กดไปที่เส้นนะคะ แล้วเราก็ไปปรับเอาหัวลูกศร เรากด shift ได้เลยนะคะ ถ้าเราจะเลือกกด shift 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 อย่างเงี้ย มันก็จะเลือกพร้อมๆกัน ในการทำวงกลมให้มันอยู่กึ่งกลางก็คือกด Alternate กับ Shift ถ้ากด Alternate อย่างเดียวมันจะไม่กลม แต่ถ้าเรากด Shift ด้วยกลมอัตโนมัติ ถ้าจะเอาไว้ข้างหลังเรากด Command Shift แล้วก็ตรงบอใบไม้อะค่ะ ตรงนี้มันทับกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาลบเส้น เทคนิคแรกคือกดไปที่เส้น เราไปที่เครื่องมือปากกา เราจะลบตั้งแต่ตรงไหน กดไป กดไป เราใช้เมาส์ขาวจิ้มจุดจุดนั้นที่เราจะลบปรึ้ง ลบแล้ว เรียบร้อย เป็นไง รวดเร็ว เส้นตรงนี้มันเป็นเส้นเหลี่ยมใช่ไหมรู้สึกว่าโอ๊ยมันดูไม่ค่อยสวยอะอยากให้เป็นเส้นมนอะกดไปที่เส้นค่ะ ไปที่เครื่องมือ stroke ไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเส้นมน เรียบร้อย
ตรงนี้ก็เหมือนกัน ลบก็ไปใช้ตรงเครื่องมือปากกา เติมไป เติมไปว่าจะลบตรงไหน เปลี่ยนเป็นเมาส์ขาว คลิกไปที่จุดที่เราจะลบ นี่เรียบร้อย
ถ้าเราจะเลือกทั้งหมดแบบนี้กด Command A ได้เลยนะคะ
สองสามสี่ห้า
เรามาทำเลขให้เด่น กด Shift ไปที่ตัวเลขทั้งหมด Copy เอาไว้วางไว้ข้างหลังนะคะ
ใส่สีขาว ใส่ความหนาของเส้นสักสี่สิบไปเลยหกสิบไปเลยจ้า
เยอะไปจ้ะ
เอาห้าสิบแล้วกัน ไปเปลี่ยนเส้นให้เป็นเส้นมน
อ่ะใส่สีพื้นหลัง สร้างสี่เหลี่ยมไว้ข้างหลัง มันทับอยู่ใช่ไหมกด Command Shift บอใบไม้ คีย์ลัด
ถ้าเป็นคอม พี ซี คือ Control Shift บอใบไม้
ใช้เครื่องมือพู่กันตรงนี้ อ่ะเราลากเองเลย ไปให้มันเกินขอบไปได้เลยนะคะ ใส่สี ต่อไปทีนี้วิธีการ เมื่อกี้เราลากเกินขอบใช่ไหม เวลาเราลบ เราใช้เครื่องมือนี้ คลิกที่พื้นที่ background อีกหนึ่งอัน ม่วงเข้มกับม่วงอ่อน ใช้เครื่องมืออันนี้ นี่ แล้วเราก็กด Alternate ลบเฉพาะพื้นที่ที่เราจะไม่เอา
ลบแล้วจ้าเรียบร้อย
อันนี้เราใส่ stroke หน่อย
เห็นไหมว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเส้น
เนี่ยเส้นขอบมันอัตโนมัติมันจะเป็นเหลี่ยมๆ เราต้องไปกดตรงเนี้ย เปลี่ยน stroke ตรงเนี้ยให้เป็นเส้นมน
พอเราใช้เครื่องมือเนี่ยเห็นปะเส้นหายไปแล้ว มันก็เป็นการเก็บรายละเอียดชิ้นงานของเราได้ให้เรียบร้อย
อ่ะ เราเอาอันนี้ไปตกแต่ง ให้มันเข้มไป เราไปที่ตรงนี้ มันอ่อนลงเป็นแค่ background ประมาณนี้ โอเค จบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เห็นปะ ชิ้นงานของเรา จากที่ตอนแรกมันเป็นภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาปรับใหม่ให้อยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยการทำไฟล์ขึ้นมาใหม่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จบ โอเค ยังไงก็วันนี้ฝากการใช้เครื่องมือในโปรแกรม เอ ไอ ไว้เท่านี้ เนาะ แต่อาจารย์ของเราก็ยังคงนอนอยู่เหมือนเดิม